รอคันนี้กันอยู่หรือเปล่าคะคันนี้มาชม 45 45 ตามรายการ Toyota Fortuner ตัว G ปี 19 เครื่องสับภาษีออโต้แฟน KA มีให้นะ Auto Safety Care Plus ก็มีด้วยนะคุณลูกค้าค่ะ มีค่าภาษีพรบที่ 5,100 กว่าบาทรถสวยเกรด C1 เลยนะ ราคาคันนี้เปิดประมูลคันนี้ค่ะ อยู่ที่ 650,000 บาท
ออนไลน์ค่ะ
ออนไลน์ขอบคุณค่ะเปิดราคา652,000ปราเปลี่ยน652ที่ลานประมูล312,000
เปลี่ยน
10,000 6,000 656ที่ลานประมูล3 10,000ปราเปลี่ยน68ซึ่งต่อกับบิลราคาเลยค่ะ658 0 6 ปราเปลี่ยน122,000ที่ลานประมูลค่ะ662ให้ลานประมูลค่ะ610,000ปราเปลี่ยนราคา6อะไรค่ะ616,000ซึ่งต่อกับบิลราคาเลยค่ะ666ค่ะ616,000
ออนไลน์
616,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
616,000นับสอง
นับสอง
616,000บาทชิป้าหมายเลข301 8ปราเปลี่ยนราคา70ที่ลานเส้นเหลืองค่ะ72ที่ลานประมูล74 ลานเปลี่ยนราคา674ออนไลน์170,000นับหนึ่ง 670,000นับสอง
เปลี่ยนเปลี่ยน ออนไลน์ นับหนึ่ง นับสอง ออนไลน์ค่ะ
676,000ปราเปลี่ยน6 7ปราเปลี่ยนราคา
เปลี่ยนค่ะ
678 80ที่ลานค่ะ63 80,000 บาทสองออนไลน์ค่ะ682ราคาตอนนี้382,000นับหนึ่ง
ออนไลน์ค่ะ นับหนึ่งออนไลน์
684 ออนไลน์384,000นับหนึ่ง6,800ปราเป็นแล้วค่ะ688 90ออนไลน์ค่ะ692,000ออนไลน์10,600ออนไลน์696,000ก็ปราเป็นแล้วค่ะ7บาทราคาออนไลน์2ออนไลน์ค่ะ702,000ซึ่งต่อกับบิลราคาเลยค่ะ
ออนไลน์
702,000 10,000ราคาตอนนี้ค่ะ710,000ออนไลน์710,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
710,000นับสอง
นับสอง
710,000บาทที่30434ซึ่งต่อกับบิลราคาเลยค่ะ710,000บาทราคาที่ออนไลน์นับ 6,000 8,000ที่ร้านค่ะ708,000ที่ร้าน10,000ที่ร้านนะคะ710,000บาทที่ร้านประมูล701,000นับหนึ่ง
เปลี่ยน นับหนึ่ง
701,000 นับสอง
ออนไลน์ค่ะ
712ราคาออนไลน์712,000นับหนึ่ง 712,000นับสอง
นับหนึ่ง นับสอง
712,000บาทที่30434 712,000 บาทราคา10,000ที่ร้านค่ะ714ที่ร้านประมูล714,000นับหนึ่ง
เปลี่ยนค่ะ นับหนึ่ง
714,000นับสอง
นับสอง
714,000บาทลานประมูลค่ะซึ่งต่อกับบิลราคาเลยค่ะ714,000บาทลานประมูลนะคะนับ3ขายค่ะ
ตกลงขายที่ราคา 714,000 บาทลานประมูลค่ะ ใช้ป้ายหมายเลข 7110 นะคะ 7110 ค่ะ ชนะการประมูลในราคา 714,000 บาท ขอบพระคุณลานประมูลค่ะดูต่อ